เดินพิการเฉยเลย
สวัสดีเช้าวันที่2ของทริปเที่ยวภูกระดึงนะครับวันนี้เราก็อยู่บนยอดภูกระดึง เรากำลังเดินทางไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆขณะนี้เวลา6 โมงนะครับ ไปกันเลยครับ ไป
น้องเจนรีบไปไหนเนี่ยโอ้โหเดินไม่รอเลย
เดี๋ยวไม่ทันนะคะ
ใกล้ยัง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 
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้ยังใกล้ยัง
ใกล้แล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะ
ใกล้จะถึง
ใกล้จะกลับแล้วค่ะ
เนี่ยครับบรรยากาศตอน 6:30นะครับก็พระอาทิตย์เริ่มขึ้นมาจากขอบฟ้าช้าๆนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่เหมือนเดิมครับ ก็นักท่องเที่ยวจำนวนค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เอ้าดวงจันทร์ขึ้นเร็วจังเลย
ไม่ใช่รู้สึกหิวข้าว
อุ๊ยอะไรนะ
รู้สึกหิวข้าว หลังจากที่เมื่อวานไม่ได้กินอะไรนะคะ
เพราะว่า
เลียลาทั้งทาง
เป็นไงครับลุงคิว
หนาวครับ
ผู้ดังปืนมืด
ผู้ดังปืน
กี่ขวบแล้วครับเนี่ย โอ้เดินมาตั้งแต่ข้างล่างเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
น้องเดินมาเองพ่อแม่สะพายเป้สองใบไม่มีลูกหาบ
นึกว่าสะพายน้องมาด้วย
จะกลับวันนี้แล้วค่ะ เดินมาเมื่อวาน
ตอนนี้เราเจอดอกกระดุมเงินนะครับผมดอกไม้ที่อยู่บนยอดภูกระดึงนะครับก็มีลักษณะเป็นดอก เม็ดกลมๆสีขาวๆนะครับผมจะต่างจากกระดุมแถวบ้านเรานะครับเป็นไม้เมืองหนาวสีสวยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บนยอดภูกระดึงนะครับในเวลา 10:28 น.เราจะทำการเดินไปเที่ยวน้ำตกนะครับผมเราจะไปเที่ยวน้ำตกเห็นพบพลพบพบใหญ่วังกวางก็จบที่ผาลมสักกลับมาผาหมากดูครับนี้ระยะทางก็จะอยู่ที่ประมาณถึงผาลมสักประมาณ9 กิโลวันนี้เราจะเก็บน้ำตกกันก่อนช่วงเช้าช่วงเย็นเราเก็บหน้าผากันแฟนครับ
เดินพิการเฉยเลย
เหมือนท้องฟ้ามีประดิษฐ์แปรปรวนทันใด
แม่เสือหรือแม่โคครับเนี่ย
น่าจะเป็นลูกแมวอะค่ะ
ลูกแมวเพิ่งคลอดเปล่า เรามากับทีม
ชุดเดินป่าเก๋ๆค่ะ
เก๋ๆคือ
ถุงเท้าเก๋สุดค่ะ
ไหนโชว์ถุงเท้าหน่อยเร็ว นี่เป็นไงล่ะ prop ประจำตัวครับคือเสื้อกันฝนนั่นเอง
น่ารักมากเลยครับกระเป๋านี้แต่ข้างในมีเหล้าครับ
โคไซคืออะไรโคไซอ่ะ
สรทครับสุราเถื่อน
ไม่เถื่อนนะเสียภาษีแล้ว น้องๆเป็นไรอ่ะ
รถสตาร์ทไม่ติดค่ะ
ไม่ได้ถามว่ารถเป็นอะไร
อ๋อนึกว่ามุกเดียวกัน
แล้วไม่บอกแค่ใจเกียวที่ผม
พอใช่แล้ว
เครื่องฟิตขี้ง่าย
เครื่องอุ้ยหนูกำลังจะพูดนะ
ละทางตลอดเลยนะ
อ๋อเดินเหรอเดินละทาง
ขี้
คณะอะไรนะ
เลียลาดทัวร์
อ๋อเดินเลียราดเหรอครับ
เปล่าค่ะขี้เลียราดเลยค่ะ
อันนี้สภาพขาไปนะครับกำลังสดชื่นกันทุกคนรอดูขากลับนะครับ กระดึบกระดึบ
เจนต่อยอย่างเงี้ย
แต่อย่างเงี้ยนะ
ไม่เอาละ
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
นี่ทำให้ดูแล้วเนี่ย
เออ เจออะไรครับเจออะไรครับเจออะไรครับ
คุณมาดูนี่คุณมาดู โอ้แม่สาวน้อยคุณมาดูรอยเท้ากวางสิครับ
กวางตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ตัวกระเทยครับส่งมาเร็วเล่นไม่ทันนี่
แล้วกล้องนี้เขาทำอะไรอยู่นะ
เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เธอมาทำอะไรที่นี่เจลลี่เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มาหาอะไรกินหรือเปล่า
เมลเร็วๆหน่อยโบหิวแล้ว
เจ้าแม่อะไรนะ
ใช่ไหมนางขี่
เจ้าพ่ออะไรคะ
เจ้าพ่อสามหาวครับตอนนี้น่าจะเกินแล้วน่าจะเกินแล้วตอนนี้น่าจะ4 5 6 หาวแล้ว
แล้วอันนี้เจ้าพ่ออะไรคะ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไม่ใช่ว่าที่จีนนะขนมเซี่ยงไฮ้
แล้วอันนี้อะไรคะ
ใบตอง คนสวยหรือว่านางฟ้านั่นเอง
อันนี้อาบแดดหรือเปล่าคะ
เนี่ยถ้าเราเล่นย้อนสอนมันจะหาย
คิมินาโตะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเพนพบใหม่นะครับผมที่เราจากข้างบนลงมานะครับประมาณ1 กิโลต่อไปเราจะไปที่น้ำตกโพนพบนะครับผมอีก500 เมตรครับผมไปครับไป
ไปกันเลยค่ะ
ดีครับผมภารกิจเราคือเอาต้นสนไปปลูกในป่าที่ไฟไหม้นะครับ
อีกกี่ปีจะกลับมาดูครับเนี่ย
ยังไม่รู้ครับตอนนี้ยังไม่มีแผนขอพักยาวๆก่อนลุงนี้นอนอยู่บ้านดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกโพนพบนะครับผมจากเมื่อกี้มาประมาณ500เมตรนะครับเราก็จะลงไป น้ำตกเพนพบอีก300เมตรนะครับไทยน่าจะเป็นน้ำตกคำใหญ่ครับผมตามป้ายนะครับผมไปครับ
บายบาย ไม่มา ไม่มาอยู่ในนี้หรือเปล่า
แม่มาแล้วพ่อมาไหม
ไม่มาแม่มาคนเดียว
เฮ้ยตัวอะไรครับเนี่ย
หนูเป็นแมวปองค่ะ
ก็เสมอนะถุงเท้าอ่ะ เฮ้ย ไหน ต้นเดิน
ขากันสั่นๆได้
ในเมื่อเราไม่กลัวแล้วเราก็ กินได้ ตกเราไปทง
บ่หุ่มขาเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกถ้ำใหญ่นะครับผมเป็นน้ำตกจุดรองสุดท้ายครับผมเราก็เดินทางมากันเหนื่อยเหลือเกินประมาณกิโลกว่าๆนะครับที่มาที่นี่
น้ำตกถ้ำใหญ่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ กวางอะไรเอ่ย กวางอะไรนะ ตรงไหนตรงไหน
หนึ่งสอง รูปหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ทุ่งหญ้าสวรรณาค่ะ
และหนูจะพาพี่ไปไหนเนี่ย
ไปหาหมาไทยีราค่ะ
จะเดินไปไหนกันเนี่ย
จะเดินไป
ผาอะไร
อะไรเดี๋ยว
ถ้าลง
ระยะทางก็ประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ไม่ถึงไหนเลยครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง จะถึงนู่นประมาณ 4 โมงเย็นครับพาลมสับกลับไปอีก
ฮะ
กลับไปที่พัก
มีรถไหม
หมายถึงลดราคากิโล
งั้นเลี้ยวตรงนี้ก่อนเลยได้ไหมครับ
ไม่มีทางเลี้ยวแล้ว
กลับรถก่อนเลยได้ไหมครับ
ไม่มีทางเลี้ยวแล้ว ตอนนี้นะครับ เราได้เดินทางมาถึงที่สระอโนดาตนะครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่บนยอดภูกระดึง ก็จะได้เห็นนักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาเล่นน้ำกันถ่ายรูปนะครับ เป็นสระที่สวยอีกสระหนึ่ง ไปดูบรรยากาศกันครับ วันนี้เราเดินมาทั้งหมด 11 กิโลนะครับกับ 6 ชั่วโมง 32 นาที เราถึงผาหล่มสักครับผม ตอนนี้เราถึงร้านข้าวแล้วครับ เราไม่รู้ว่าเราจะมีอะไรได้กินไหม ถ้ามีก็ถือว่าเป็นบุญของเรา แต่ถ้าไม่มีก็เป็นกรรมของเราวันนี้ เย็นนั่ง นั่งเลย
นั่งเลยค่ะ
ไม่ต้องคิดเยอะ
ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ข้างในก็ได้โต๊ะข้างในร้านเดียวกันค่ะ
ไปถึงสวรรค์ของเราแล้ว
ไม่ต้องคิดเยอะเหมือนพี่เขาว่า คิดน้อยๆจะได้หายเหนื่อยค่ะ
หนูมองหาห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำอยู่ไกลหน่อย เดินอ้อมไปข้างหลังก็เดินไปสุดจนห้อง
ไปเฟิร์นมานั่งก่อนมา
นั่งก่อนครับ
จักรยานนั้นคือของเขาขี่มา
ใช่ค่ะพี่เดินมาพี่ก็ต้องเดินกลับ
งานเข้า
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงผาลมสักแล้วนะครับ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกครับ เดี๋ยวจะตั้งกล้องถ่ายแบบ time-lapse ไปให้นะครับ เคยไหม หนูเคยมาลำบากขนาดนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ปกติอยู่ที่ไหน
อยู่ที่กรุงเทพค่ะ เป็นคนกรุงเทพค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนห่วงมากเลยค่ะ ไม่เคยปล่อยให้ตกระกำลำบากในขนาดนี้
โอ้โห ไหน ไหน วาดอะไร
แผนที่บ้านค่ะเผื่อโจรจะไป
เออ
เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ต้องถามโจรว่าคฤหาสน์อะยกไปได้ไหม ถ้าไม่ได้เหรอ จ้างเขามาขนเอา
ยกให้ใช่ไหม
ยกให้
เป็นไงบ้างน้องเฟิร์น
จะตายแล้วพี่คี
ไปไหนมา
ผาอะไรที่เราไปดูพระอาทิตย์ตกอ่ะ
หาอะไรวะ ลมสักลมสักค่ะ
แล้วตอนนี้กำลังจะกลับที่พักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ระยะทางกี่กิโลนะ
โอ้เป็น 20 กิโลพี่
รวมไปกลับใช่ไหม
ใช่ อย่าได้มานะ
นี่
จริง
ต้องบอกว่าต้องมาลองดีกว่า
ต้องมาลองด้วยตัวเอง
ถ้าแข็งแกร่งพอ
ถ้าแข็งแกร่งพอ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
รอบหน้าหนูจะมา
ตอนนี้เวลาดูก่อน 3 ทุ่มแล้ว คาดว่าจะถึงที่พักประมาณ 4 ทุ่มครึ่งไปตีไป
4 ทุ่มพอ
4 ทุ่มก็ได้ แต่ดูสภาพแต่ละคน
โอเค ลุงปิลุงปิ
ส่งมาทำไมเนี่ย ส่งมาทำไมเราเนี่ย
<laughs> ดูคอสตูมนะครับ กันหนาวได้สุดยอดมาก
ฝนตกค่ะ
เอาฝนตกเลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะฝนตกค่ะ เราก็เลยต้องใส่นะคะ ดูนะคะ ใส่ทุกคนเลยค่ะ
นึกว่าไปเป็นชุดตรวจโควิดมาครับใส่ชุด PPE
อ๋อไม่ใช่ค่ะพอดี
แล้วลืมถอดอะไรประมาณนี้
อยู่ข้างบนแล้วฝนตกนะคะ ก็เลยต้องใส่นะคะ
ไหวไหมลุงพี่
ครับ เอ้ยไม่ค่อยสบายแล้วครับอยากได้หัวปลาคอครับ
<laughs> มันคืออะไรครับเนี่ยหัวประคอเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับ อ่า
เหมือนสรทอไหมครับ
สรทครับ สุราเถื่อนครับผม
<laughs> โอ้ย
<coughs>